โย โย
มาทำอะไรกันกับ
เย็นว่า เย็นวันเลยเย็นนี้
เย็นเย็นยิงปืนมือใจไป
วันวัน
เดี๋ยวต้องไปวนเลย
ได้เหรอดันมากี่คนนี่
เกียบตู้อยู่ตู้อยู่เกียบไอ้จ้าบึ้มออกไม่ฝืนครับไอ้นั่นเนี่ย
ก็คุยยังมาเยอะ
ทดสอบล้างยังไงตัวอันเลยไอ้นู่น
มือไม่ดีเลยครับ
จำเบอร์ใช่ไหม
มือเดี๋ยวก็ต้อง
ครับนี่นะครับเทียนเทียนเหรอ
เขียนมาอะไร
เค้กเค้กวันเกิดเค้กวันเกิดน้องดิกครับ
ไปเสียงยิงเนี่ยนะ
มันแก่ขึ้นอีกปีนึง
อีกปี เดี๋ยวอีกว่ามันไม่อยู่ได้
ก็ไม่แต่นี่ก็ซื้อ
แม่ผมเดี๋ยวตัวผมไปไปเราเป็นเรื่องครับตัว ตัวอีกว่าเราเราอีกปีนี้น้ำไปน้ำ
สามคนแบบเด็กนั่งนั่งว่าสงสัยมาแต่สามคนแบบ